สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจับพระนรสีห์พระดังเมืองอู่ทองโอ้อวดวิชาขายยาครอบจักรวาลรักษามะเร็งทิพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่บก.ปคบ.พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผบก.ปคบ.และคณะร่วมแถลงผลทลายขบวนการอวดอ้างพลังวิเศษรักษามะเร็งทิพย์พลตำรวจตรีอนันต์เปิดเผยว่าจากการเข้าตรวจค้นเป้าหมายที่สำนักพระกรรมฐานศากยารามจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นสถานที่ตรวจรักษาผู้ป่วยพร้อมยึดแคปซูลบรรจุผงสีน้ำตาลจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบหก แคปซูลอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจรักษาจำนวน สี่สิบสอง รายการและเงินสดจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทส่วนเป้าหมายที่สองเข้าตรวจค้นเทวสถานศิวาลัยเทพมนเทียนทองที่ตำบลสามชุกซึ่งใช้เป็นสถานที่ผลิตจัดเก็บพร้อมตรวจยึดแคปซูลบรรจุผงสีน้ำตาล แปดพันแปดร้อยห้าสิบ แคปซูลแคปซูลเปล่า หนึ่งหมื่นแปดพัน แคปซูลผงสีน้ำตาลสำหรับบรรจุแคปซูลจำนวน สิบ กิโลกรัมอุปกรณ์ผลิตสมุนไพร หกสิบสอง รายการและเงินสด หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันสองร้อย บาทพร้อมกันนี้ยังจับกุมผู้กระทำความผิดหกรายคือพระนรสีห์หรือนายสิทธัตถะศากยพลภูวนาถนางสาวอรินดาศรีหวชรโภคินนางสาวอาริยากาลเวกนายระวีวัฒน์โพเทือนนายเดชรินทร์จิราพัฒนันและนางวชิระอักษราพลตำรวจตรีอนันต์กล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้รับแจ้งว่าพระนรสีห์กับพวกลักลอบใช้วัดเปิดเป็นที่รับการรักษาโรคให้กับประชาชนทั่วไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือมีใบวิชาชีพเวชกรรมมีการเรียกเก็บค่ายามีการเรียกเก็บค่ายาราคาสูงยาที่ขายไปก็ไม่มีสลากหรือมีการรับรองจากอย.มีการโพสต์ข้อความคลิปรูปภาพผ่านทางเฟซบุ๊กลักษณะอวดอ้างว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งเบาหวานหรือโรคร้ายอื่นๆให้หายขาดได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนและข้อความเชิงโฆษณาขายผลิตภัณฑ์มหาโอสถหลวงพ่อนรสีห์สรรพคุณรักษาโรคครอบจักรวาลด้านพันตำรวจเอกสุรพจน์กล่าวว่าสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหกคนให้การภาคเศษโดยยอมรับว่าเปิดรับรักษาโรคหรือขายยาให้กับประชาชนทั่วไปจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงแต่อย่างใดจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนบคปคบดำเนินคดีพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่พระนรสีห์ในความผิดฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตบุกรุกก่อสร้างแผ้วถางครอบครองพื้นที่ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตบุกรุกแผ้วถางป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ